Yeah. Came at 17. Damn.
Give me my money. Give me my money.
Has somebody ever owed you some money?
Give me my money.
Hey, check this out though. I gave you 10 a week ago. You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently cause you my homie, bro. But times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though. You ain't been picking up. You finding escapes. I might have to white you out just like you Colgate. You been ducking at the crib thinking that you safe, but little do you know I'm posted right up in your driveway.
สวัสดีครับ หลังจาก EP ที่แล้วคุณแพรวพรีนั้นได้ พาไปรีวิวร้านอาหารสุดอร่อย สัปดาห์นี้ EP นี้เราก็จะมา โรงแรมสุขสันต์ของเรานะครับ ชื่อโรงแรมว่าเครปนิทรา นี่นะครับเดินเข้ามาคุณก็จะเจอ ตู้เสื้อผ้านะครับ เอาไว้ ใส่เสื้อผ้าอะไรได้ มีร่มด้วยนะครับ กางได้ เฮ้ย กางได้ครับ ตื่นเต้นครับแค่อย่างแรก นอกจากร่มแล้วคุณก็จะได้รับกระเป๋าแฟชั่น เอาไว้สะพายไปเดินชายหาดนะครับหนึ่งโอเค แล้วก็จะมี รองเท้านะครับ โชว์ได้ไม่ได้นะครับไม่ได้ โอเคโซนถัดมาครับคุณเดินเข้ามา เต็มตัวนะครับคุณผู้ชมเต็มตัวคุณก็จะเห็นห้องที่กว้างใหญ่ไพศาล นี่นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนโซฟา เอาไว้นั่งหล่อๆเท่ๆสวยๆเก๋ๆเป็นไงครับ คุณเดินเข้ามาคุณก็จะเห็นกับ ลำไยนะครับแล้วก็ส้มเป็น complimentary จากโรงแรมนะครับแล้วก็ดอกไม้สวยๆสีแดงไม่รู้ดอกอะไรนะ มี โคมไฟนะครับเอาไว้ให้คุณได้นั่งดื่มด่ำยามค่ำคืน ครับอันนี้เป็นเตียงนอนอันยิ่งใหญ่ของเรานะครับ มีที่นั่งเรียบร้อยหัวเตียงชาร์จไฟโคมไฟ เพียบพร้อมครับที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นโซนทีวีนะครับ เอาไว้ให้คุณนั่งดูทีวี นะครับถ้าไม่ดูทีวีก็ทำอย่างอื่นได้ครับ สามารถนั่งทำงานได้ที่โต๊ะ นี่นะครับ ปรื๊บคุณจะทำงานได้แต่คุณไม่ทำงานคุณจะทำอะไร คุณจะ แต่งหน้าก็ได้ครับโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงสำหรับฟังก์ชันครบถ้วน
รู้ได้ไงอ่ะอันเนี้ย
จุๆครับเราจะบอกทีละอย่าง
อ่านรีวิวมา
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบาร์ของเรานะครับมีให้ครบครันแต่ ฟรีบ้างไม่ฟรีบ้างนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่เป็นตู้เย็นนะครับ โอเค ตู้เย็นนะครับ อันนี้เป็นแก้วไวน์นะครับ แล้วก็ขนมหากคุณผู้ชมทุกท่านต้องการสามารถทานได้แต่ราคาไม่ทราบครับ เตรียมตัวนะครับ เรากำลังจะเดินไปห้องน้ำอันยิ่งใหญ่ของเรา ตามมาครับ ถ่ายช่างกล้องด้วยนะครับ
อืม
นี่ก็คือห้องน้ำของเราครับ เป็นไงครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริง คุณเต้นตรงนี้ได้เลยครับบอกตรง นี่นะครับ โอ้โห คุณจะแปรงฟันทีละสองท่านก็ไม่ติดปัญหาชั่งน้ำหนักคุณก็ชั่งได้นะครับ กินไปอาจจะอ้วนขึ้นภายใน1วัน อันนี้ส้วมนะครับ
ส้วมไม่มีประตู
เราเป็นคนเปิดเผยนะครับ เราเป็นคนเปิดเผย และอันนี้แทนทานอ่างนะครับ เราจะลงไปนอนให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่ครับมันกว้างใหญ่มากจริง โอเค
ถัดไปเราจะไปดูไฮไลท์ของเรา
ดูห้องน้ำของเราก่อนนะครับ เป็นshower นะครับ
ไปดูไฮไลท์เลย
แล้วก็ไปไฮไลท์นะครับ ตามผมมาครับ ไฮไลท์ของเรา ก็คือสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับอ้าวผิดอันครับ ก็คือสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ โอ้
นี
โห่ มีระบบ
จากุซี่
จากุชี่ด้วยนะครับ อันนี้เปิดยังไงครับ
เปิดทางนี้
เปิดทางนี้นะครับ
สุดเลย
โอ้โห โอ้โห
มีที่ตากผ้าให้ด้วยวะ
อ่างของเรา
เฮ้ยน้ำใสอยู่นะเนี่ย
เราก็ขอจบการรีวิวห้องพักเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ที่บริเวณอื่นๆในโรงแรม Cape Nidhra นะครับ นี่คือวิวของเราไม่เห็นครับ
มีคอมให้ด้วย
ว้าว
Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you,
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
about you.
สวัสดีทำไม ให้ดูบรรยากาศหัวหินยามเย็นนะคะ ใครอยู่มันนิดนึง
You. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ ถ้าอยากจะหลอกใครก็ตามใจ แต่อย่ามาหลอกฉันเลย เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ถ้าอยากจะหลอกใครก็ตามใจ แต่อย่ามาหลอกฉันเลย